สวัสดีนักเรียนทุกคน ในปีการศึกษานี้จะมีการเลือกตั้งประธานนักเรียนคนใหม่ ซึ่งครูจะรับสมัครจำนวนสามทีม ถ้านักเรียนคนไหนสนใจสามารถมาสมัครได้ที่ฝ่ายกิจการนักเรียนนะคะ
เฮ้ยกาย ที่ครูประกาศเมื่อเช้าเนี่ย แกสนใจสมัครปะ
ยังไงวะ
เราว่ามันเท่ดีนะเว้ยได้เป็นถึงประธานอะพูดอะไรไปอะใครก็ฟัง
เอาจริงดิวะ
จริงดิและแกก็มาสมัครกับเราด้วย
ไม่อะเราไม่กล้า
เฮ้ยไม่ต้องกลัวเชื่อเราดิ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ครูจะมาแนะนำผู้ที่ลงสมัครเลือกตั้งประธานนักเรียนในปีนี้ ซึ่งมีทั้งหมดสามทีมด้วยกัน
พวกเราครับ
พวกเราเบอร์สาม
เฮ้ยแก เราว่าพวกเราอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ววะ ดูพวกมันดิ
แล้วแกจะทำยังไงวะ
อ๋อรู้ละ
โอ้
ทำไมวะขนาดแจกขนมไปตั้งเยอะ คะแนนยังไม่เท่าเบอร์สามเลยวะ ทำไงดีวะ คิดออกแล้วติดสินบนกรรมการแม่งเลย ตอนนี้เงินก็ไม่มี ไหนจะติดสินบนกรรมการ ขนมก็ต้องซื้อแจก ทำไงดีวะ หรือว่าต้องขโมย
แกกระเป๋าฉันหายไปไหนไม่รู้อะ เดี๋ยวฉันไปหาบนห้องก่อนนะแก ทำอะไรอะ
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้เราเห็นเวียคนกระเป๋าเราอะ จริงปะ ฉันไม่ได้ทำ ไอ้นี่มันคืออะไร
ทำแบบนี้ทำไม มีปัญหาไม่บอกกัน
ฉันขอโทษว่ะ
แค่การเลือกตั้งประธาน แกต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ รู้ไหมนายทำผิดอยู่ ทั้งติดสินบนทั้งขโมยของ ถ้าพ่อแม่นายรู้จะผิดหวังมากแค่ไหน แล้วภูมิใจเหรอที่นายได้เป็นประธานนักเรียน ทั้งที่ไม่มีใครยอมรับความสามารถของตัวเอง
ฉันก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอก ฉันไม่คิดว่าเรื่องมันจะเลยเถิดมาขนาดนี้ เราขอโทษว่ะเพื่อน เราจะรับผิดชอบด้วยการลาออกละกัน
งั้นเอางี้ พวกเราจะไม่บอกใครเรื่องนี้ แกก็ลองไปพิสูจน์ตัวเองดูแล้วกัน
ในที่สุดนายก็ได้เป็นประธานนักเรียน ดีใจด้วยนะ
ดีใจด้วยเหมือนกันรองประธานคนใหม่
ดีใจด้วยนะเพื่อน
ดีใจด้วยนะดีใจด้วยนะ
ดีใจด้วยนะ
ใช่ใช่ ใช่
ปัญหาการทุจริตเป็นปัญหาที่สั่งสมมายาวนานในสังคมไทยที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมื่อมีใครทำอะไรให้ก็มีการตอบแทนกลับเพื่อเป็นสินน้ำใจ จนหล่อหลอมและกลายเป็นบ่อเกิดของคำว่าสินบน เราทุกคนมีหน้าที่ป้องกันและต่อต้านการติดสินบนในทุกรูปแบบที่อาจส่งผลกระทบและสร้างความเสียหายต่อประเทศชาติ เพราะสินน้ำใจเป็นรากเหง้าของสินบนที่ต้องช่วยกันป้องกัน